สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เราจะมาแกะกล่องนะครับ ตัว หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อก สั่งมาจาก Shopee นะครับ ใน รายละเอียดของผู้ซื้อเนี่ยผู้ขายเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าใช้ได้ถึง ใส่ได้61 เซนนะครับจริงเปล่าก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าได้ทั้งไซส์ M ไซส์ L เพราะว่าปกติหมวกเก่าเนี่ยผมใช้ของ Index ผมใส่อยู่ที่ไซส์ L นะครับนี่มาดูกันนะครับมา เลยสั่งมาไม่แพงนะครับ200ประมาณ200กลางๆนะครับแต่ถ้าใครมีโค้ดนะครับช่วงนี้มันเหมือนมีโค้ดนะตอนผมสั่งเสร็จผมก็ยังไม่มีนะพอสั่งมาตอนกดสั่งปุ๊บ สั่งไปอีกวันสองวันมามีโค้ดลดได้ลงอีกนะครับประมาณ200นิดๆดูกันครับตัวนี้เป็นของ Space Crown นะครับ Space Crown กล่องก็มีสถานีนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่านเองแล้วกันนะครับออกเสียงไม่ถูก น้ำหนักก็อยู่ที่900 กรัมนะครับมันเป็นสเปคมันเขียนไว้ประมาณนี้นะครับก็มีมอกนะครับหมวกมีมอก พลาสติกแปะมาครับเดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับ หน้ากระจกก็จะออกเป็นสีชาหน่อยนะครับ ก็ไม่ชานะเขาเขียนว่าชานะแต่ผมว่าก็ดูมันออกเป็นดำๆนะ นะครับ ภาพสีก็มันมีหลายสีนะครับพอดีผม แฟนผมก็ชอบให้เอาสีสว่างๆนะครับก็คือถ้าผมใส่ไม่ได้เนี่ยผมก็ให้ลูกให้ แฟนที่บ้านใส่ได้นะครับ ที่บุด้านในนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สายก็เป็นตัวล็อกก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับสภาพปกตินะครับ ก็มีตรงนี้นี่ก็จะมีช่อง รูช่องล้มป่ะนะครับสองอัน ด้านหลังนะครับประมาณนี้นะมาลองใส่ดูนะครับ ผมว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าใส่ได้นะ ก็คือ ใส่แบบก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะครับมันก็จะบีบตรงหน้าตรงนี้นิดนึง สำหรับผมนะ ถ้าคนอื่นหัวเล็กกว่าผมน่าจะได้อย่างแฟนผมกับลูกผมเนี่ยน่าจะเล็กกว่ามันจะใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วผมก็จะประมาณนี้นะครับบีบหน่อย ก็คางก็จะเปิดหน่อยอารมณ์เหมือนหมวกกันน็อกครึ่งใบเลย นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเปิดคาง เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ร้อยนะครับ ตัว นี้ก็เท่าที่ใส่ก็สภาพก็โอเคนะครับ ก็มันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ คือ หมวกกันน็อกที่ใช้เมืองไทยนะครับ ถ้าเราไปสั่งในเว็บตามเว็บเนี่ยบางทีมันมีมาตรฐานนะครับ มาตรฐานต่างประเทศจริง แต่เวลามาเมืองไทยถ้าวันดีคืนดีโดนตำรวจเรียกเนี่ยเราโดนจับได้นะครับ แนะนำก็คือเลือกให้มันมีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ของไทยนะ อารมณ์เหมือนยานะครับ ต่างประเทศอาจใช้ได้จริง แต่ถ้าคุณเอาเข้ามาในประเทศไทยเดี๋ยวก็ต้องผ่านอย.ก่อนเหมือนวัคซีนที่เป็นข่าวครับ อย่างนั้นนะ เราก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ เพราะว่าบางเจ้าเนี่ยบางทีเลือกแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมี ทั่วไปก็คือ สภาพก็โอเคนะครับ แต่ดูแล้วผมว่าถ้าคนหัวใหญ่นะ ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่ามันเล็กไปนิดนึง มันก็จะตรงนี้อาจจะบีบไปหน่อยนึง คือใส่ได้นะครับ แต่ก็จะบีบหน่อยนึง นะครับ ก็ทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อกันได้เผื่อใครสนใจนะครับ ผมก็เอามาแกะกล่องให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ สวัสดีครับ